อีกหนึ่งภารกิจที่ผมแนะนำให้ทำใน Chapter 2 ของเกม Black Myth Wukong นะครับ นั่นก็คือภารกิจปลดล็อก Secret Area ประจำแผนที่นี้นี่เองนะครับผม ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าแนะนำให้ทำมาก ๆ เลยนะ เพราะว่ามันมีผลต่อการที่เราจะไปเล่นคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งซึ่งมีผลต่อฉากจบของเกมนี้ด้วยนะสำหรับภารกิจนี้เนาะวิธีการที่เราจะทำภารกิจนี้เนี่ยจะเป็นยังไงมีขั้นตอนยังไงแล้วเพื่อนๆต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยครับผมก่อนที่จะเริ่มทำเควสนี้นะครับมีสิ่งของหลายอย่างนะครับที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับอย่างแรกเลยก็คืออันนี้ครับ Jade Lotus นะครับอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปเด็ดเอาตามแอ่งน้ำต่างๆ ภายในฉากก็ได้นะครับมันจะมีตกอยู่ประปรายนะครับสำหรับ Jade Lotus หรือว่าจะมาซื้อในราคา 90 วิวที่หิ้งพระนะครับหรือว่าจุด save ก็ได้เนาะสำหรับ Jade Lotus เนาะไอเทมที่ต้องใช้งานชิ้นต่อไปนะครับให้เพื่อนๆเดินทางมาที่จุดวาร์ป Windless Bridge นะครับอันนี้จะอยู่ในโซน Yellow Wind Formation นะครับตรงนี้นะครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับให้เพื่อนๆวิ่งลงไปด้านล่างนะครับเราจะเจอกับสะพานเนาะให้เราวิ่งข้ามสะพานไปได้เลย วิ่งตรงตามทางไปเลยนะครับพอมาถึงตรงนี้ให้ออกซ้ายมือ แถวนี้จะมีศัตรูค่อนข้างเยอะนะครับแต่นี่ผมเคลียร์ไปแล้วเพื่อการอัดคลิปเนาะ วิ่งมาตรงมาสักพักนะครับเราจะออกขวามือนะครับนี่มันจะมีบันไดขึ้นไป แล้วก็มีซุ้มประตูหลังจากนั้นออกซ้ายมือครับ มาจนสุดทางนะครับมองไปขวามือเราจะเจอกับไหที่มันเรืองแสงอยู่นะครับให้เราจัดการทุบไหนะครับผม เราก็จะได้ Sobering Stone มานะครับผม เมื่อเตรียมของครบแล้วนะครับให้เพื่อนๆเดินทางมาที่ Rock Less Flat นะครับตรงนี้นะครับผมเมื่อมาถึงแล้วนะครับให้วิ่งมาทางพระพุทธรูปนะครับแล้วก็มองขวานะครับมันจะมีกับช่องแคบๆที่มีรั้วกั้นอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยปกติมันจะมีทหารคุ้มกันอยู่ด้วยนะครับให้เราจัดการมันให้เรียบร้อยเนาะ ให้เราวิ่งมาทางรั้วตรงนี้นะครับแล้วก็ฝ่ารั้วไปเลยนะครับผม ตรงมาเราจะเจอกับ NPC พี่หมูนะครับยืนตบพุงอยู่นะครับต้องบอกว่านั่งตบพุงสิ ให้เราก็ไปคุยกับพี่หมูได้เลย ให้เรายื่น Sober Stone นะครับให้พี่หมูนะครับผม ให้เราคุยกับพี่หมูจนกว่าข้อความจะขึ้นซ้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเดินทางมาที่ Crouching Tiger Temple นะครับบริเวณจุด Warp Temple Entrance เนาะ เมื่อมาถึงแล้วนะครับให้เราวิ่งขึ้นไปบนวิหารได้เลยนะครับ พอมาถึงจุดนี้ให้มองขวามือเราจะเจอกับพี่หมูนั่งอยู่นะครับให้เราเข้าไปคุยกับพี่หมูได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยให้เราส่ง Jade Lotus ไปให้พี่หมูนะครับผม เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับให้เราคุยกับพี่หมูจนกว่าข้อความจะขึ้นซ้ำนะครับผม หลังจากที่เราคุยกับพี่หมูที่ Crouching Tiger Temple เสร็จแล้วนะครับให้เราวาร์ปกลับมาที่ Rockless Flat ตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราวิ่งไปในจุดที่เราเจอกับพี่หมูตอนแรกเนาะ วิ่งตรงไปตามทางเลย พอวิ่งเข้ามาในจุดที่เราเจอกับพี่หมูตอนแรกนะครับ คราวนี้พี่หมูจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ให้เราจัดการพี่หมูให้ได้เนาะ หลังจากจัดการจากพี่หมูเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ Snout Mask มานะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปที่ประตูบานใหญ่ตรงนี้ได้แล้วเนาะ ให้เรากดเข้าไปได้เลย หลังจากที่เข้ามานะครับ เราจะเจอจุด checkpoint นะครับ ก็เช็คให้เรียบร้อยนะสำหรับพื้นที่ตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราวิ่งไปตามทางเรื่อยๆได้เลยนะครับผม เราจะเจอกับบอสอีกหนึ่งตัวนะครับ ให้เราจัดการมันให้เรียบร้อยนะ
小命不保，不识祈祷，拿你这凡夫给大王做干净。
หลังจากจัดการพี่เสือเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้เครื่องประดับ Tiger Tolly มานะครับผม ให้เราวิ่งออกไปด้านนอกนะครับ เราจะเข้าสู่ Kingdom of Sahali นะครับผม วิ่งตรงไปตามทางเรื่อยๆเลย มันจะมีแสงที่บ่งบอกถึงจุด save อยู่เนาะ ให้เราเข้าไป save ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราวิ่งออกขวามือนะครับ เราจะเจอกับนี่เลยครับ กองขนาดใหญ่พร้อมกับ น่าจะเป็นปีศาจหนูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อยู่ตรงข้างกองนะครับ ให้เราเข้าไปคุยกับเขาได้เลยเนาะ หลังจากที่ cutscene จบนะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งย้อนกลับมานะครับ แล้วก็หาทางลงไปที่ทะเลทรายด้านล่าง เราจะไปจัดการกับปีศาจด้วงที่ปีศาจหนูเมื่อกี้เรียกออกมานะครับผม วิ่งตรงมาเลย ซึ่งต้องบอกว่าปีศาจด้วงตัวนี้เนี่ยมันจะมี mechanic แปลกประหลาดนิดนึงเนาะ แต่มันไม่ยากเกินไปนะครับ ก็ลองจับจังหวะดูนะสำหรับเจ้าปีศาจด้วงฟูบานตัวนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราจัดการมันได้แล้วนะครับ เราจะได้ Wind Tamer มานะครับ ที่เป็น vessel ใช้กดเหมือนกับผ้าคลุมไฟมาเนาะ แล้วก็เราจะได้ Sky Piercing Horn มาด้วยนะครับผม อันนี้เป็นวัตถุระดับ Mystical เลยนะครับ เป็นสีแดงเนาะ ซึ่ง quest นี้นะครับจะทำให้เราสามารถ craft Monastic Insect Hat Insect Spike Bracer นะครับ แล้วก็ Insect Spike Gaiter ได้นะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจที่จะทำให้เพื่อนๆปลดล็อก Secret Area ที่นี้ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามันก็มีบอสให้สู้เนาะเป็นภารกิจที่สนุกใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แถมของที่ได้ก็ยังโอเคสำหรับคอนเทนต์ที่เพื่อนๆเล่นอยู่ตอนนี้ด้วยนะ ก็ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย